สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านขอบคุณพระเจ้าสำหรับในวันนี้พระคำของพระเจ้าที่เป็นอาหารฝ่ายจิตวิญญาณ ที่หล่อเลี้ยงชีวิตของเราให้เติบโตขึ้นในทางขององค์พระผู้เป็นเจ้า ในวันนี้เราก็ยังอยู่ในผู้วินิจฉัยบทที่ สิบสี่ เรื่องของแซมสันแต่งงานนะครับ เมื่อแซมสันเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วพร้อมที่จะมีครอบครัวแซมสันก็ได้ลงไปในเมืองทิมนา และเห็นผู้หญิงฟริสเตียคนหนึ่ง แซมสันก็ขึ้นไปบอกกับพ่อแม่ว่าเขาเห็นผู้หญิงฟริสเตียคนหนึ่งในเมืองทิมนา พ่อแม่ ไปขอผู้หญิงนั้นให้เป็นภรรยาของลูกได้ไหม นะครับขอร้องให้พ่อแม่ไปขอผู้หญิงฟริสเตียคนนั้นให้มาเป็นภรรยาของแซมสัน พ่อแม่ก็ แนะนำ แล้วก็ห้าม แซมสันว่า แนะนำแซมสันว่าให้ไปแต่งงานกับคนในชนชาติอิสราเอลได้ไหม พ่อแม่ไม่แนะนำให้ไปแต่งงานกับคนฟริสเตีย พ่อแม่ ของแซมสันคัดค้านแซมสันสำหรับการแต่งงาน กับหญิงชาวฟริสเตียด้วยเหตุผลหลายอย่าง นะครับอย่างที่หนึ่งก็คือขัดต่อบัญญัติของพระเจ้า ในอพยพบทที่สามสิบสี่ข้อที่สิบหกนะพี่น้องลองไปอ่านดูนะครับ ต่อไปในข้อที่สองก็คือ ชาวฟริสเตียนั้นเป็นศัตรูตัวฉกาจของอิสราเอล การแต่งงานกับชาวฟริสเตีย ที่อิสราเอลเกลียดชัง ย่อมนำความเสื่อมเสียมาสู่ครอบครัวของแซมสันได้นี่คือความเป็นห่วงของพ่อแม่ว่าอย่าไปแต่งงานกับ หญิงชาวฟริสเตียนะให้แต่งงานกับพี่น้องในชนชาติอิสราเอลดีกว่า ต่อมาเราได้เห็นว่าพ่อแม่ก็ไม่ทราบว่าเรื่องนี้เป็นมาจากพระเจ้า อาจจะเป็นแผนการของพระเจ้าก็ได้พ่อแม่ก็ไม่รู้ ที่จะเป็นช่องทางที่จะต่อสู้กับคนฟริสเตีย อาจจะเป็นช่องทางที่พระเจ้าอนุญาตให้แต่งงานกับคนฟริสเตีย นะครับแซมสันอาจจะเป็นช่องทางที่จะไปถึงผู้นำและก็ในการต่อสู้กับคนฟริสเตียก็ได้อาจจะเป็นอาจจะเป็นแผนการของพระเจ้าก็ได้พ่อแม่ก็ไม่ทราบ พระวิญญาณของพระเจ้าก็สถิตกับแซมสัน และประทานกำลังมหาศาลให้กับเขา หมายถึงกำลังของร่างกายที่มีมากกว่าคนปกติก็คือกำลังมหาศาลที่พระเจ้าประทานให้กับแซมสัน ซึ่งพระวิญญาณ ของพระเจ้าก็ประทานให้กับแซมสัน แซมสันก็ลงไปในเมือง ทิมนาพร้อมกับพ่อและแม่ เมื่อมาถึงสวนองุ่นทิมนาก็มีสิงโตตัวหนึ่งคำรามใส่เขา ในพระคัมภีร์นะครับบันทึกใน ผู้วินิจฉัยบทที่สิบสี่ข้อที่หกนะครับว่าพระวิญญาณของพระเจ้าก็เสด็จมาเหนือท่านอย่างฉับพลัน แซมสันก็ได้ฆ่าสิงโตที่นั่น ด้วยมือเปล่า ทุกครั้งที่เรา เรียนชั้นเรียนเด็กละวีนะครับครูละวีก็จะบอกว่าแซมสันฆ่าสิงโตด้วยมือเปล่า นะครับในพระคัมภีร์ก็บันทึกว่าทั้งที่ในมือไม่มีอะไรนะครับ แสดงว่าแซมสันนั้นมีกำลังมหาศาลที่มาจากพระเจ้า แซมสันก็ลงไปพูดคุยกับหญิงนาง ผู้หญิงชาวฟิลิสเตียเพื่อที่จะรับนางมาเป็นภรรยา หลายวันต่อมา ระหว่างเดินทางกลับไปที่บ้านก็แวะไปดูซากสิงโต แล้วก็เห็นผึ้งฝูงหนึ่งทำรังในซากสิงโต แล้วก็มีน้ำผึ้งอยู่ แซมสันก็เอามือไปกวาดเอารวงผึ้งออกมา เดินไปกินไปก็แบ่งให้กับพ่อกับแม่ โดยที่ไม่บอกว่าน้ำผึ้งนั้นมาจากไหน แซมสันก็จัดงานเลี้ยง แต่งงานเจ็ดวัน ประชาชนที่นั่นก็เห็นว่าแซมสัน จัดงานเลี้ยงแต่งงานก็หาเพื่อนมาให้กับแซมสันถึงสามสิบคนให้มาอยู่กับแซมสัน แซมสันก็จะ ทายคำปริศนาหนึ่งข้อให้กับเพื่อนๆของเขาที่อยู่ที่นั่น บอกว่าภายในเจ็ดวันเนี่ยถ้า พวกเจ้าตอบได้ก็จะได้เสื้อ เสื้อป่านสามสิบชุดแล้วก็เสื้อเที่ยวงานสามสิบชุดแต่ถ้าผู้เจ้าตอบไม่ได้ก็ผู้เจ้าก็ต้องให้เสื้อป่านสามสิบชุดแล้วก็เสื้อเที่ยวงานสามสิบชุดให้กับแซมสัน สิ่งที่แซมสันทายคำปริศนาก็มีนะครับบอกว่า มีของกินออกมาจากตัวผู้กิน นะครับหมายถึงอะไร นะครับแล้วก็มีของรสหวานออกมาจากตัวที่แข็งแรง ในตอนท้ายจะรู้นะครับว่าหมายถึงอะไร ผ่านไปสามวันนะครับ พวกเขาก็ยังแก้คำปริศนาไม่ได้ จนมาถึงวันที่เจ็ดพวกเขากล่าวกับภรรยาของแซมสันว่าให้ไปหลอกลวงสามีของเจ้าได้ไหมว่าให้แก้คำปริศนาให้กับเจ้าเพื่อที่เจ้าจะมาบอกให้กับพวกเรา มิฉะนั้น เราจะเอาไฟ เผา บ้านของเจ้าแล้วก็บ้านของพ่อของเจ้า ภรรยาของแซมสันก็ร้องไห้ มาหาแซมสันบอกว่าเธอไม่รักฉันเธอเกลียดฉันเธอไม่แก้คำปริศนาให้ฉัน แซมสันก็บอกกับภรรยาของเขาว่าแม้แต่พ่อแม่ของเขาก็ยังไม่เคยบอกเรื่องนี้ ยังไม่เคยเล่าให้ฟัง จะบอกกับเธอได้อย่างไร นะครับนี่คือสิ่งที่แซมสันบอกกับภรรยา ภรรยาก็ร้องไห้นะครับตลอดเจ็ดวัน จนมาถึงวันที่เจ็ดแซมสันก็แก้คำปริศนาให้กับภรรยาของเขาฟัง และภรรยาของเขาเองก็ ไปบอกให้กับ พวกเขานะครับคือคนที่แซมสันท้านะครับไปบอกให้กับคนเหล่านั้น จนมาถึงวันที่เจ็ดนะครับพวกเขาสามสิบคนนะครับก็มาบอกคำตอบให้กับแซมสันนะครับบอกว่า มีอะไรหวานกว่าน้ำผึ้ง มีอะไรแข็งแรงกว่าสิงโตนี่คือคำตอบแซมสันก็บอกกับพวกเขาว่าถ้าพวกเจ้าไม่เอาแม่โคของข้าถ่าย เจ้าคงจะแก้ปริศนาของข้าไม่ได้ ความหมายก็คือถ้าพวกเจ้าไม่ขู่ภรรยาของข้าพวกเจ้าก็ไม่รู้คำตอบ แซมสันจึงลงไปในเมืองอัสเคโลน เพื่อฆ่าชาวฟิลิสเตียนสามสิบคนเพื่อที่จะเอาของที่ฆ่าที่นั่นนะครับของลิบมาเข้าของต่างๆเสื้อเที่ยวงานต่างๆเนี่ยมามอบให้ให้แก่ผู้ที่ทายปริศนาได้ก็คือเพื่อนที่อยู่กับเขาสามสิบคน ส่วนภรรยาของแซมสันก็ยกให้แก่เพื่อนของเขาซึ่งเป็นเพื่อนเจ้าบ่าว ในบทนี้ได้รับข้อคิดอยู่สองอย่างก็คือ หนึ่ง แซมสันนะครับถูกภรรยาหลอกให้บอกคำปริศนา สิ่งที่เราเห็นในตัวของแซมสันก็คือยอม ใจอ่อนให้กับคำหลอกลวง ปล่อยให้ตัณหาเนี่ยครอบงำชีวิตของเขา และก็ละเมิดบทบัญญัติของพระเจ้าหลายครั้งเลย พระบัญญัติของพระเจ้า นะครับบทบัญญัติของพระเจ้าจึงบอกว่าห้ามแต่งงานกับคนต่างชาติห้ามยุ่งเกี่ยวนะครับแต่เขาก็ทำ พวกเขานะครับเพราะว่าคนต่างชาติคนฟิลิสเตียนนั้นไม่เข้าสุนัต แซมสันนั้นไม่เชื่อฟังนะครับ ไม่เชื่อฟัง ย้อนกลับมาดูในชีวิตของเราว่าเราต้องเชื่อฟังและทำตามบทบัญญัติของพระเจ้าในปัจจุบันนะครับก็คือพระวจนะของพระเจ้า ต้องต้องทำตาม นะครับคำสอน ของพระเยซูคริสต์ อย่างที่สองนะครับก็คือแซมสันใช้ของประทานพิเศษจากพระเจ้าเพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเองอย่างเห็นแก่ตัว พูดง่ายๆก็คือแซมสันนั้นเป็นหนี้พนันคำ ปริศนาที่เขาท้ากับเพื่อนของเขา เขาจึงไม่มีของที่จะให้ เขาลงไปฆ่าคนฟิลิสเตียนสามสิบคนเพื่อที่จะเอาของที่ริบมาได้นั้นให้กับผู้ที่แก้คำปริศนาได้ คือใช้ของประทาน ที่พระเจ้าให้มาเนี่ยอย่างเห็นแก่ตัวก็คือตอบสนองเนื้อหนังของตัวเอง เราต้องใช้ของประทานที่พระเจ้าให้มาเพื่อในภารกิจของพระเจ้าไม่ใช่เพื่อตอบสนองความต้องการของเราเอง อาจารย์เปาโลกล่าวไว้ในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสองว่ามีของประทานมากมายแต่ละคนมีของประทานมากมาย นะครับเราต้องใช้ของประทานเหล่านี้เพื่อ ว่าพระกายของพระคริสต์จะได้รับการเสริมสร้างขึ้นใหม่ พระกายของพระคริสต์ก็คือสมาชิกทุกคนได้รับการเสริมสร้างนะครับเราต้องใช้ของประทานเพื่อเสริมสร้างพระกายของพระองค์ ใช้ของประทานเพื่อช่วยคนอื่น ไม่ใช่ใช้เพื่อตอบสนอง เนื้อหนังของตัวเองนะครับก็ขอพระเจ้าทรงเสริมกำลัง อวยพระพรให้กับพี่น้องทุกท่าน ในการทำงานในตลอดทั้งวันนี้ขอให้พี่น้องที่จะดูแลสุขภาพของเรา ไม่ออกไปในพื้นที่เสี่ยงนะครับดูแลสุขภาพของเราทุกคนขอพระเจ้าปกป้องดูแลขอพระเจ้าอวยพระพรครับสวัสดีครับ
ให้สันติสุขครอบครองหัวใจ ไม่คิดกังวล ไม่ว่าอะไร ฝากให้พระองค์ให้ทรงดูแล ตลอดไป ให้สันติสุขที่เกินเข้าใจ ให้รักพระองค์เต็มล้นภายใน ชื่นชมยินดีเมื่อมีพระองค์คอยห่วงใย ให้คนที่อ่อนล้า จงเข้ามา มารับเอาการเยียวยา คนที่หมดหวัง และท้อใจ มารับการเติมให้เต็ม สันติสุขที่เหนือความสุขใดๆทั้งโลกนี้ไม่มีให้แต่ในพระเยซู พระองค์เติมเต็มทุกหัวใจ ให้สันติสุขที่เกินเข้าใจ ให้รักพระองค์เต็มล้นภายใน ชื่นชมยินดีเมื่อมีพระองค์คอยห่วงใย ให้คนที่อ่อนล้า จงเข้า มา มารับเอาการเยียวยา คนที่หมดหวัง และท้อใจ มารับการเติมให้เต็ม สันติสุขที่เหนือความสุขใดๆทั้งโลกนี้ไม่มีให้แต่ในพระเยซู พระองค์เติมเต็มทุกหัวใจ สันติสุขที่เหนือความสุขใดๆทั้งโลกนี้ไม่มีให้แต่ในพระเยซู พระองค์เติมเต็มทุกหัวใจ